สวัสดี ฮัลโหล บองชู ชาว อาลัน ยินดีต้อนรับ ความเดิมตอนที่แล้ว แจ็คที่กำลังจะออกจากบ้านก็มีขวดลอยมา โชคดีที่ไม่โดนแจ็ค เขาได้หันไปมองคนที่ปาขวดมาก็ไม่แปลกใจ คนที่ปาก็เป็นพ่อของแจ็คอีก เขาจึงรีบออกจากบ้าน แล้วก็ได้นึกถึงช่วงเวลาในอดีต พ่อของเขาเป็นนักสู้ปลากัด แต่หลังจากเขาถูกจับในข้อหาโดปยา ให้ปลากัดของพ่อนั้นทำให้กราฟชีวิตพัง แจ็คเขาเชื่อเสมอว่า พ่อเขาไม่ได้โดปยา แต่สังคมก็เชื่อแบบนั้นไปแล้ว แล้วพ่อของแจ็คก็เลยกลายเป็นคนติดเหล้าไป แจ็คจึงตั้งใจที่จะหาเงิน และจะเป็นนักสู้ปลากัดให้ได้ เพื่อล้างมลทินให้พ่อของตน และทำงานไป บูเดินทางกลับบ้านแล้วคิดในใจถึงการต่อสู้ สิ่งที่ได้พบเจอ และรู้สึกได้ว่าปลากัดของเขาสงครามเก่งมากเลย ขนาดที่ทำให้การต่อสู้ที่เกือบแพ้กลับมาชนะได้ หรือเขาควรเอาดีด้านนักสู้ปลากัดเป็นอาชีพ นักสู้ปลากัด แต่เมื่อคิดไปคิดมา เพราะอาชีพนักสู้ปลากัดเป็นอาชีพตายไว เรื่องยากมากที่จะเลี้ยงชีพของตนได้ มีเพียงน้อยคนเท่านั้นที่จะเลี้ยงตนได้ ส่วนน้อยได้ดีกับอาชีพนี้ บางคนก็ดังชั่วครั้งชั่วคราว ชีวิตของนักสู้ปลากัดก็ไม่ได้ดีขนาดนั้น อาชีพนักสู้ปลากัดเป็นอาชีพที่ทำให้ผู้คนมีความสุข คิดไปคิดมาเกิดความลังเลในใจของบู แต่เขาก็เก็บความคิดนี้ไว้ในใจของตนและกลับบ้าน วันต่อมาไปโรงเรียนวันนี้แล้วสินะ ที่การต่อสู้ปลากัดจะเป็นวันสุดท้าย บูได้เตรียมตัวในการต่อสู้ไฟก็ได้ให้กำลังใจต่อบู และคู่ต่อสู้ในวันนี้คู่แรกที่บูต้องเจอคือ เหากับปลากัดของเขาฉลาม กลายเป็นเหาฉลาม ด้วยปลากัดเหาฉลามนั้น ปลากัดฉลามนั้นมีลำตัวสีฟ้า เพื่อนที่เห็นปลากัดของเหา ก็พูดกันเป็นเสียงเดียวกันว่าปลากัดฉลามฟันของปลาเหมือนฉลามเลย นั่นคงเป็นที่มาของชื่อนี้อย่างแน่นอน บูมองคู่ต่อสู้ของตนอีกฝ่าย ชายที่ชื่อเหา ก็เป็นชายปกติสีผิวก็ออกน้ำตาล นอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่าจดจำ เขาได้ออกมาพร้อมต่อสู้ ทั้งสองคนเดินมา เตรียมพร้อม มองหน้าและตะโกนออกไป ไปเลยฉลาม ไปเลยสงคราม การต่อสู้เริ่มขึ้น ปลากัดทั้งสองมองหน้ากัน ฝ่ายที่เริ่มโจมตีก่อนคือฉลาม การว่ายของฉลามนั้นรวดเร็ว สงครามดูเหมือนจะตามความเร็วไม่ทัน ปูจึงบอกให้สงครามว่ายตรงไป ทำให้ฉลามต้องว่ายตาม ซึ่งแน่นอนว่าปลากัดฉลามนั้นจะต้องอยู่ข้างหลังอย่างแน่นอน แล้วปลากัดฉลามก็ดูเหมือนจะติดกับ เขาที่ได้เห็นการกระทำของสงครามก็รู้ได้โดยทันที แล้วบอกให้ฉลามหยุด ตามมันเป็นกับดัก และฉลามก็หยุดตามสงครามที่ว่ายตรงมาก็ถูกบูให้หันกลับไปแล้วพุ่งโจมตีเข้าไปเลย ฉลามอ้าปากเลย สงครามที่หัวกำลังพุ่งตรงมาหาฉลามที่ตอนนี้อ้าปากฟันที่แหลมคมกำลังอ้าปากต้อนรับสงครามที่กำลังมาอย่างรวดเร็ว บูคิดฟันนั้นของฉลามมันดูอันตรายมาก เพราะงั้น สงครามหยุดแล้วพยายามหลบการฟันกัดนั้นให้ได้ พยายามหลบฟันนั้นให้ได้ การไล่กัดของฉลามก็กำลังดำเนินต่อไป สงครามทำได้เพียงแค่ว่ายหลบไปหลบมา แล้วบูก็เห็นว่าปลากัดฉลามได้อ้าปากนานแล้ว มันต้องมีผลข้างเคียงอย่างแน่นอน